อันนี้ความยาว27ขีดไว้แล้ววัดลงมาแล้วขีดไปก่อนนี่ค่ะเดี๋ยวค่อยแต่งชายค่ะเพื่อนค่ะ ตัดออกไปเป็นเส้นตรงก่อนนะคะตรงสันทบกระดาษที่ก้อยบอกเผื่อเอาไว้2นิ้วก็ยังต้องใช้นะก็ยังต้องใช้นะ ก็ยังต้องใช้ มีเสียงรบกวนนะคะกราบขออภัย เก็บเอาไว้ก่อนเดี๋ยวจะไว้สร้างแขนสร้างคอนะคะแผ่นนี้ ตรงชายเสื้อเขาจะโค้งนะคะชายเสื้อเขาจะโค้ง ชายเสื้อเขาจะโค้งนะคะ เห็นไหมคะตรงนี้เขาจะโค้งเนาะชายเสื้อเขาจะโค้งอันตัวนี้จะโค้งเยอะหน่อยนะคะจะโค้งเยอะหน่อยนะ ปรับเลย อันนี้เสื้อยาว27ถูกต้องไหมคะ นี่ค่ะ วัดจากเส้นชายขึ้นมา2นิ้วตัวนี้ก็จะปรับขึ้นมา2นิ้วเลยนะคะ2นิ้วถึง2